เก่งมากลูกยังมีอีกหลายตัวเขายังหิวอยู่เลยอันนี้อยากให้ตัวไหนก็ให้ได้เลย ให้ตัวนั้นบ้างปะ ตัวนี้เหรอเอาสิ หมดยัง
เฮ้ยไอเดนอยู่บนหัวไอเดนอะ
Feed the giraffe. Can you?
No, I don't want.
Hey, giraffe! Too much! Too much! That's my Starbucks! No! Don't be a thief! No! Enough! Enough! Enough!
No.
Wanna feed?
No.
Okay, okay, okay. Giraffe, go! Giraffe, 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 go!
No. อาจารย์ไม่พาไป ยีราฟ
อันนี้ไม่พา giraffe ไปด้วยใช่ไหมให้เขาไปกรุงเทพกับเราได้ไหมเขากลับบ้านกับเราได้ไหม
เอาเข้ากลับบ้าน ที่ตรงนู้น
ออกกลับบ้านตรงนู้น
บ้านเขา
กลับบ้านเขา